นอกจากเขาได้ทำบุญใส่บาตรแล้วเราก็เอื้ออาทรต่อเขาทุกทุกกรณีนั่นแหละ
ละจากสิ่งที่ไม่เป็นมงคลให้หมุนมาให้เข้าในกรอบ
น้อยคนแต่ก่อนกว่าที่จะเข้าวัดได้ พอเข้ามาเขาก็จะมาซึมซับเข้ามาแล้วดีนะ มีระเบียบได้รู้ว่าหน้าที่เราเข้ามาแล้วเราถึงจะรู้
ยกอาตมาครองวัดมาตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทีนี้การเวลาความเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนี่ถ้าเผื่อเราอยู่อย่างนี้ไม่สร้างคนมันก็เป็นวัดบ้านธรรมดามันก็เป็นวัดคล้ายๆว่าอยู่กินข้าวหมดไปวันๆเฉยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยนิมนต์เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลให้มาปรึกษาว่าถ้ามีทางอื่นอีกไหม ที่จะมาช่วยๆกันในการสร้าง คน ถ้าเผื่อวัดไม่สร้างคนแล้วก็ไม่มีอะไรจะกินไม่มีอะไรจะใช้ก็ไม่เหมือนกับไม่ใช่ว่าคำว่าเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าสิก็เลยได้ตั้งโรงเรียนปริยัติธรรมโรงเรียนโรงเรียนปริยัติธรรมก่อน
หลวงพ่อเจ้าคุณท่านเนี่ย ท่านได้ เล็งเห็นหรือมองเห็นของเด็กที่กำพร้าบ้างท่านก็มองเห็นว่าเออ เด็กหรือบุคคลเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในการศึกษา
สร้างคนในศาสนาถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในศาสนาได้แต่เขาศึกษาลาเพศออกไปแล้วเขาก็เป็นฆราวาสที่ดีมีส่วนช่วยในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาด้วย
ท่านก็เลยจัดบวชเณรฤดูร้อนเอาเด็กที่จบม หก หรือยังไม่จบม หก เนี่ยเอามาบวชแต่ก่อนเนี่ยบวชเยอะ
อยู่ต่อมานักเรียนหมดไปหมดไปรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปทีนี้พระเณรน้อยลงน้อยลงน้อยลงจะไปหาพระเณรที่ไหนแล้วมาเรียนต่อ มันก็ไม่มีก็เลยได้จัดตั้งโรงเรียนปริยัติสามัญขึ้นเพื่อต้องการว่าเมื่อเขาเรียนม หนึ่งม สองม สามม สี่ม ห้าม หกเสร็จแล้วเขาจะต่อปริญญาไปเลยจุดประสงค์เป้าหมายนี่ก็คือสร้างคนสร้างคนมีทั้งปริยัติปฏิบัติกลางคืนก็มีการไหว้พระธรรมวัดสวดมนต์สอนกรรมฐานกันอยู่
ตาเห็นดีด้วยครับเพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผูกมัดให้คนละจากสิ่งที่ไม่เป็นมงคลให้หมุนมาให้เข้าในกรอบ ก็ถือว่าดีครับวันนี้เห็นดีด้วย
ท่านก็มองเห็นว่าเมื่อมีปริยัติเนี่ยในระดับที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยคืออะไรก็คือมหามงกุฎมหามงกุฎเนี่ยท่านเป็นคนริเริ่มเป็นองค์อุปถัมภ์ ที่จะจัดตั้งมหาวิทยาลัย อยู่ด้านหลังของโรงเรียนพระปริยัติเนี่ย ทางโรงเรียนพระปริยัติจบม หก แล้วก็ หลวงตาเนี่ยก็จะได้ส่ง ส่งต่อ ไปโรงเรียนเรียนในระดับ สูงขึ้น โดยการสงเคราะห์อนุเคราะห์ขององค์หลวงตาเนี่ยแล้วเด็กเหล่านั้นเนี่ย เมื่อได้รับรู้รับทราบแล้วเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเออถ้าอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็คงจะมีอนาคตที่ก้าวหน้ากว่านี้ในด้านการศึกษา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยากจะไอ จะสนับสนุนคือ ญาติโยมที่เข้าวัดเนี่ย นอกจากเขา ให้อาหารภิกษุสามเณรฉันแต่ละวันแล้วก็ เขายังนำตามมาทำความสะอาดวัดว่าตรงไหนมันรก ตรงนั้นไม่สะอาด เขาก็ไปทำกันหมดไปพากันไป ทีนี้ก็เลยว่าในการสงเคราะห์นั้นก็สงเคราะห์หมดหมดขาดแคลนไม่ขาดแคลนก็สงเคราะห์หมดเพราะว่าเราตั้งใจจะทำอยู่แล้วเพราะว่า เราไม่เอาฝ่ายเดียว สิ่งที่ออกจากเราไปเนี่ยคือน้ำใจของเรา เขาก็เลยรับทราบซึ้ง รู้สึกว่าเขายังถือว่าเป็นวัดของเขาอยู่
โครงการสาธารณสงเคราะห์ของการคณะสงฆ์นะครับเป็นหนึ่งในงานหลักของคณะสงฆ์ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเนี่ยเป็นหน่วยงานที่สนองงานคณะสงฆ์อยู่แล้วพื้นที่ตรงไหนหรือว่าวัดไหนที่มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของสาธารณสงเคราะห์ นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราจะต้องมาช่วยเหลือมาดูแลหลวงพ่อ
เขาก็จะมีแบบกิจกรรมวัดให้บ้านบ้านให้วัดคืออุดหนุนจุนเจือกันบางทีเรามีน้อยเราก็ได้มีส่วนร่วมนะคะดีมากๆเลยค่ะรวมรวมกันเป็นแบบทำให้คนรู้จักหน้าที่แล้วก็เสียสละ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาพี่น้องประชาชนเราก็ยังเกิดความศรัทธาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองส่วนเนี่ยก็ต่างคนต่างให้กันนะครับแม้ว่าพระสงฆ์จะไม่ได้ให้ทุกวันแต่นานๆทีพอพอเจอปัญหาเราเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็ไม่ได้นิ่งดูดายก็มีโครงการตัวนี้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนเป็นการต่างตอบแทนกันนะครับก็ถือว่า เป็นโครงการที่ดีของชาวพุทธเรานะครับ
ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสังคหวัตถุธรรมสี่ประการเนี่ยมีการให้เจรจาให้กับเขาดีให้เห็นประโยชน์ของเขาด้วยอย่างเช่นว่าเขาทำนาน้ำเขาขาดข้าวเขาขาดน้ำเราก็ไปดูดเครื่อง <laughs> เอารถไปดูดน้ำมาใส่นาเขานอกจากเขาได้ทำบุญใส่บาตรแล้วเราก็เอื้ออาทรต่อเขาทุกทุกกรณีที่เขาจะมา ทำบุญสุนทานหลอดถึงเขามี ความทุกข์ยากไร้ต่างๆแล้วเราก็ช่วยก็ เสมอต้นเสมอปลายทำไงเคยทำกับเขายังไงก็ทำอย่างนั้นก็รู้สึกว่ามีความเข้มแข็งอยู่วัดนี้
น้อยคนแต่ก่อนกว่าที่จะเข้าวัดได้พอเข้ามาเขาก็จะมาซึมซับว่าเออเข้ามาแล้วดีนะได้ มีระเบียบได้รู้ว่าหน้าที่หน้าที่แล้วก็ทุกอย่างอ่ะพอพอมีเราเข้ามาแล้วเราถึงจะรู้
ส่วนราชการที่มีมามาช่วยเหลือทางคณะสงฆ์นะครับมีหลากหลายหน่วยงานแล้วแต่ภาวะในในช่วงนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือส่วนงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจในในเรื่องนี้นะครับในภาวะที่โรคโควิดเข้ามาเนี่ยแล้วก็ทางราชการก็ระดมระดมมันสมองและระดมทุนระดมสิ่งของมาช่วยกับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอด
ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีทำให้ลูกหลานคณะลูกศิษย์ที่มาเนี่ยศรัทธาเพราะหลวงตาทำตัวเป็นตัวอย่างท่านสอนอะไรท่านบอกอะไรเราก็จะทำตามเพราะว่าเราศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวท่านนะคะ
ท่านดำริได้ถูกทางและท่านคิดได้ถูกทางแล้วว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นนะทำอย่างไรชาวพุทธเราจะได้รับความศรัทธาจากทางวัดนะครับประชาชนศรัทธาวัดวัดก็ต้องสร้างความศรัทธาให้กับประชาชนนะครับพระพุทธศาสนาของเราถึงจะ ดำรงคงอยู่ได้
พระอาจารย์ท่านสอนรู้จักความเป็นระเบียบความมีวินัยการให้การแบ่งปันรู้จักว่ามีส่วนรวมทำกิจกรรมต่างๆค่ะเราให้แล้วผู้ได้รับย่อมมีความดีดีอะค่ะ
สิ่งที่สังคมได้รับก็คือการสงบหรือเกิดความสุขในสังคมเมื่อลูกหลานได้รับการอบรมแล้วก็บ่มเพาะในด้านการศึกษาเนี่ย เมื่อออกไปสู่ครอบครัวของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยก็จะสร้างครอบครัวมีความสุขแล้วก็สังคมเนี่ยจะอาจจะไม่เดือดร้อนเพราะว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยได้รับการอบรม ในด้านการศึกษาก็ดี ในด้านการหลักธรรมของศาสนาก็ดีเขาก็จะนำ ความรู้และคำสั่งสอนเนี่ยออกไปปฏิบัติใน ครอบครัวหรือในอนาคตของเขา
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ